ฝันก็คือ สิ่งที่เราต้องการ อยากได้ ต้องการอยากจะประสบกับความสำเร็จ ชีวิตคนเรามีฝันทุกคน แต่บางคน เมื่อมีความฝันแล้ว ไม่กล้าที่จะ ตามหาความฝันในการท้าทาย การท้าทาย นั่นหมายความว่า เราได้ทำงานที่มีคนทำน้อย ซึ่งเป็นงานที่ยาก การท้าทายจึงเป็นความโชคดีที่เราสามารถไล่จับความฝันนั้นได้ เรา ทำงานอย่างท้าทายเราทำงานที่มีผู้ทำน้อยและก็เป็นงานที่ทำยากสิ่งเหล่านี้เรียกว่าท้าทาย มันจะดีมากที่เราทำงานอย่างท้าทายแล้วก็เราก็จะได้สิ่งที่ตามล่าในความฝันนั้นง่ายๆจงภูมิใจในสิ่งที่เราท้าทายกับงานกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต